ขอยินดีต้อนรับครับ cristiano ronaldo สู้ ไป ขออ่านคอมเมนต์อย่างเดียวพอตัวดีๆเหอะเพื่อนกูไหว้ละ ขออ่านคอมเมนต์อย่างเดียวพอครับ ก็ตอนนี้นะครับอยู่กับกิจกุญแจนะครับใครเข้ามาใหม่รอดูตามมาได้เลยนะครับ นี่เราซื้อกุญแจแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ย ตีไปสุดๆเนี่ยเราเปิดได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นนะครับเราก็จะมาลุ้นกันว่าได้กี่กุญแจนะครับพอเราเปิดกุญแจเสร็จปุ๊บเราก็จะมาซื้อกล่องตรงนี้ นะครับซื้อกล่องตรงนี้นะนะครับซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเราจะได้กี่กุญแจนะสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะครับตอนนี้เราหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องก็ตีประมาณสามเพานะครับสามใบเทานะครับ นะโอเคกูสงสารพี่เจ้าของ ไอ ดี จะหลุด นะฮะรอดูอ่ะเปิดเลยเปิดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะครับไปครับสเปอร์ชนะเดี๋ยวมาโดเออเดี๋ยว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 สเปอร์ชนะเดี๋ยวมาโดคืออะไรวะพี่เชียร์ริเวอร์น้องชาย เอ้เฮ้ นะครับอ่ะไปเลยครับไม่ต้องดู rate เขาเปิดกันร้อยห้าสิบประจำของกุญแจรู้มืออยู่ เฮ้ยอย่าโหลดนานดิทำใจไม่ดีว่ะเฮ้ย เพื่อน ว้าว พันสี่นี่เยอะป่าวะ โคตรเยอะ พี่ใช้คำนี้เลยว่าโคตรเยอะอะใช่ป่ะ ขอบคุณครับน้องนิกกี้นะครับสำหรับการกดติดตามใหม่นะครับอันนี้เท่าไหร่ครับสามพอ บักละเอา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  บอกบักเฉยอ่ะโอเคไปเลยนะ แล้วงี้เราต้องซื้อยังไงอ่ะได้กล่องหนึ่งแล้วถูกป่ะอันนี้เราได้แน่ๆกล่องหนึ่งใช่ไหม เออได้แน่ๆกล่องหนึ่งแล้วเราต้องเอาอีกเท่าไหร่อ่ะ พี่กลัวแม่งจะเกินอ่ะดิเราต้องเอาอีกขาดอีกเท่าไหร่เมื่อกี้ กุญแจเรา แต่จริงๆถ้าเกินก็ซื้อพวกง่อยๆก็ได้นะ ดีไหม ถือว่าได้เยอะมากเลยเหรอเมื่อกี้โอเคน้องไปดีครับ ไปดีครับเพื่อนเชียร์กันเยอะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งหัวใจหน่อยครับน้องชายสวัสดีทั้งบ้านดำใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับตอนนี้เราเปิดกล่องกุญแจกับเกม FC Online นะครับแล้วก็ตอนนี้ครับ โอ้ยเหนื่อยว่ะเปิดได้กุญแจเมื่อกี้อย่างคุ้มอ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วกดถูกไม่ถูกไม่รู้เราไปแล้วครับไปแล้วครับสามเพาอันนี้คือสามเพาสามใบเทาสามใบเทาสามใบเทา <laughs> ขอมาอีกสองพันเหรียญ สองพันกุญแจกุญแจมา จบ เมื่อกี้แม่งภาพลวงตาจัด อันนี้แม่งน้อยว่ะแต่ก็โอเคอยู่มั้งก็กลางๆอ่ะ อ่าแปดร้อยห้าสิบก็โอเค จะได้ว่ะแม่งนี่เราได้มีทั้งหมด สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง กุญแจถ้าเกิดร้อยบาทได้ สองพัน กล่องพี่เอาจริงนะครับดิเอาดีๆเอาดีๆกูกดเลยเนี่ย เอาดีๆครับเอาให้หมดไปเลยครับโอเค ใส่ครับน้อง มาพูดอย่างนี้พี่ขึ้นเลยครับน้องชายดีครับเอาไปเลยครับสิบห้ากล่อง อ่ะ สองพัน ดอกอ่ะ สองพัน ดอกอ่ะ สองพัน ดอก ไหนอะ ไหนอะครับหนึ่งร้อยบาทได้ สองพัน ดอก อันนี้ล่อไปสามร้อยแม่งได้อยู่สามสิบเจ็ด รั่วจัดนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะมี สองพันสามร้อย นะครับเราวัดเลยชุดใหญ่เราอยู่ที่ในในนี้แล้วอยู่ที่คุ้มไม่คุ้มมันอยู่ที่อันนี้แล้วครับ อันนี้เราซื้อสองกล่องแล้วก็ที่เหลือก็มั่วบ้านงาน เราวัดเลยเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่ใช่ป่ะไม่ได้ยี่สิบสี่เรายังมีไม่ถึงเลยครับเมื่อกี้เรามีกล่องกุญแจสองชิ้นโอเค ไปไปรวยรวยจานขอบคุณครับน้องชายขอบคุณครับขอบคุณที่เชียร์กันนะ ขอบคุณครับน้องรัก เปิดเลย อามิตาพุทธอามิตาพุทธ เอาเงินเลยพี่ไม่อยากเปิดกูไม่อยากเสี่ยงเอาเงินเลยเพื่อนไปครับเพื่อน เอาเงินเลยครับเพื่อน โอเค อามิตาพุทธอามิตาพุทธไม่ต้องลุ้นครับได้เงินเลยครับ อามิตาพุทธอามิตาพุทธเงินคุ้มสุดถูกต้องครับน้องรัก อามิตาพุทธอามิตาพุทธไป ไปครับโอ้โหร้อยยี่สิบห้าโคตรเน่าเน่าเปล่าวะ มันมีร้อยยี่สิบห้ามันมีบวกสิบ มีเงินแล้วก็ top หกสิบโอ้ ทำไมไม่เป็น top หกสิบวะ ครับอ่าซื้อเลยซื้อเลย เรามีเหลืออีกสองร้อยเก้าใช่ไหมแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย นี่คืออะไรวะเนี่ย พี่ซื้อให้หมดเลย วันนี้พี่เอาหมดนะครับพี่เอาหมดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ นี่เก้าอันจบ ไม่ต้องเติมแล้ว สองร้อยดอกนะครับ อามิตาพุทธอามิตาพุทธ อามิตาอุ้ย top สองร้อยได้ลุ้นนะครับอย่างนี้ได้ลุ้นนะครับผม กล่อง สองร้อยเนี่ยเอา เฮ้ยไอ้ต้ามึงจะรวยทุกใบไม่ได้นะเพื่อน อ่ะลองดูครับ top สองร้อยอุ้ยคุ้มนะเนี่ยเออ หน้ามาริดงบห้าสิบเอโต้ป่ะเอโต้วิดีโอป่ะ อันนี้โคตรขยะเลยว่ะเพื่อน กูข้ามเลยเพื่อน การ์ดอะไรเนี่ยโอ้ อ่ะสามแสนมาก่อนเลยเพื่อน ไปครับสามแสนครับเพื่อน โหเพื่อนให้ขั้นต่ำเลยเหรอ มึงให้ขั้นต่ำเลยเหรอเพื่อน โคตรล็อกอ่ะ สองแสนห้าก็ได้ครับเพื่อนโอ้โหเอาละมึง เป็นเรื่อง อ่ะ top สองร้อยครับมา คนจะรวยช่วยไม่ได้ครับเงิน M ไม่ทำให้เรารวยแต่การ์ดจะทำให้เราเป็นเศรษฐีครับเองจำคำพี่ไว้ครับ top สองร้อยใบนี้ พี่ขออนุญาตเอาเมาส์ไว้อยู่ที่ถ้วยรางวัล และ ใบแรกในราคาหกเพาหกใบเทาไปครับ ไปครับทั้งหมดทั้งมวลเติมไปหกเทาครับ จริงๆก็เข้าใจได้นะครับในอนาคตเนี่ย ไคเซโดเนี่ยจะเป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกถูกไหมถามแฟนๆเชลซีแฟนๆเชลซีว่าไง มันเรื่องปกติ top สองร้อยอ่ะเข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้ออกไปกูไม่อยากเห็นหน้าไปเลยปิดให้ไวเลย นะครับเพราะฉะนั้นใบนี้ตัวความหวังละสุดท้ายแล้ว ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วกูแต่ไม่เป็นไรเรามีเราก็เท่ากับว่าตอนนี้เราได้แสนห้าแล้วไง อย่าไปซีเรียสเราได้เงินตั้งแสนห้า นะครับอ่ะแล้วใบท้ายครับของวันครับของไอดีนี้ดีกว่าพูดคำนี้ดีกว่า ขอยินดีต้อนรับครับ cristiano ronaldo สู้ ไป ขออ่านคอมเมนต์อย่างเดียวพอตัวดีๆเหอะเพื่อนกูไหว้ละ ขออ่านคอมเมนต์อย่างเดียวพอครับ อ่านคอมเมนต์อย่างเดียวพอครับ ขออ่านคอมเมนต์อย่างเดียวพอครับพอครับพอครับ อาจารย์จ้าจ้าอาจารย์จ้าจ้าอาจารย์จ้าจ้ารวยไหมจ๊ะรวยไหมจ๊ะ โนเซเว่นเลยเหรอ cristiano เลยเหรอน้อง อาร์ ไน ดับเบิลยู บี เลยเหรอว่าไม่ใช่แล้ว เงินดีกว่าพี่ โคตรเกลือเอาสามสองหนึ่ง กลางคู่เชลซี ประเด็นคือ ไม่ได้ทำไง ประเด็นอะ